ประเทศไทยเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือทะเล ซึ่งในคลิปนี้ PALANLA จะพาไปเปิดพิกัด 5 อุทยานแห่งชาติ ที่สร้างรายได้สูงสุดในปี 2024 โดยสำนักอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งแรกที่จะพาไปชม สร้างรายได้ถึง 500,866,577 บาท อุทยานแห่งชาติแห่งนี้คือ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ครอบคลุมพื้นที่ 242,437 ไร่ของ 4 ตำบล อันได้แก่ ตำบลหนองทะเล ตำบลสายไทย ตำบลอ่าวนาง และตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ประกอบไปด้วยเกาะแก่งและชายหาดจำนวนมาก อาทิ หาดนพรัตน์ เกาะพีพี หาดพีพีดอน อ่าวมาหยา และอ่าวปิเละ ด้วยน้ำทะเลที่ใส ชายหาดทรายขาว และมีจุดดำน้ำที่สวยงามมากมาย เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจ ทำให้อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จนครองอันดับหนึ่งของอุทยานแห่งชาติที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2024 ค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมในการเข้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี โดยชาวไทยที่เป็นเด็กจะอยู่ที่ 20 บาทต่อคน และผู้ใหญ่ 40 บาทต่อคน ส่วนชาวต่างชาติที่เป็นเด็กนั้นจะอยู่ที่ 100 บาทต่อคน และผู้ใหญ่อยู่ที่ 200 บาทต่อคนค่ะ อุทยานแห่งชาติที่ทำรายได้รองลงมาคือ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงา ซึ่งทำรายได้สูงถึง 243,655,470 บาท อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เป็นกลุ่มหมู่เกาะที่ประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวน 9 เกาะ เรียงตัวตามแนวทิศเหนือไปยังทิศใต้ ซึ่งภายหลังได้ผนวกพื้นที่เกาะตาชัยเข้ามารวมอยู่ด้วยเป็น 10 เกาะค่ะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ขึ้นชื่อเรื่องน้ำใส ทรายสวยละเอียด และโลกใต้ท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ โดยมีสัญลักษณ์ทางท้องทะเลอย่างหินเรือใบ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของการถ่ายภาพ สิมิลันมีชื่อเสียงโด่งดังกระทั่งได้รับการยกย่องจากนิตยสารสกินไดเวอร์ให้เป็นหมู่เกาะที่มีความสวยงามทั้งบนบกและใต้น้ำ จนติดอันดับความงาม1 ใน 10 ของโลก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางในฝันของนักเดินทางจากทั่วโลก ที่ชื่นชอบความงามแห่งท้องทะเล และนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ประจำปี 2024 ค่ะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน มีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมสำหรับชาวไทย โดยเด็กอยู่ที่ 50 บาทต่อคน ผู้ใหญ่ 100 บาทต่อคน ส่วนชาวต่างชาติที่เป็นเด็กอยู่ที่ 250 บาทต่อคน และที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ที่ 500 บาทต่อคนค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งที่ 3 ทำรายได้ถึง 127,820,710 บาท ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด จังหวัดระยองค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดระยอง เป็นอุทยานแห่งชาติฝั่งทะเลอ่าวไทย ที่ครอบคลุมพื้นที่บนฝั่งและในทะเล ไปถึงเกาะริมชายฝั่งอีก 8 เกาะ และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอีก 3 เส้นทางด้วยกัน อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ประกอบไปด้วยสถานที่อันมีชื่อเสียงอย่างเกาะเสม็ด เขาแหลมหญ้า และหาดแม่รำพึงค่ะ โดยเกาะเสม็ดหรือเกาะแก้วพิสดาร เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะทั้งหมด เกาะเสม็ดมีธรรมชาติทางทะเลที่สวยงาม เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นยอด ที่ใช้เวลาเดินทางไม่นานจากท่าเรือบ้านเพค่ะ เขาแหลมหญ้า ถือเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยว เพราะมีจุดชมวิวที่สวยงาม โดยเฉพาะสกายวอล์กที่ยื่นออกไปในทะเล ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆ รวมทั้งเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ที่สร้างความเพลิดเพลินได้เป็นอย่างดีค่ะ และหาดแม่รำพึง คืออีกหนึ่งชายหาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นชายหาดทอดตัวยาวขนานไปกับทิวสน ที่ให้ความร่มรื่นตลอดแนว ตั้งแต่เชิงเขาแหลมหญ้าออกไปไกลถึง 12 กิโลเมตร โดยหาดแม่รำพึงมีความลาดชันน้อย น้ำทะเลใส จึงเหมาะแก่การเล่นน้ำ แต่ในบางช่วงของหาดจะมีป้ายเตือนให้ระวังการเล่นน้ำ เนื่องจากกระแสน้ำค่อนข้างแปรปรวนค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดจะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมสำหรับชาวไทย โดยเด็กอยู่ที่ 20 บาทต่อคน ผู้ใหญ่อยู่ที่ 40 บาทต่อคน และชาวต่างชาติที่เป็นเด็กอยู่ที่ 100 บาทต่อคน และผู้ใหญ่อยู่ที่ 200 บาทต่อคนค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งที่ 4 คืออุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ทำรายได้ถึง 114,226,610 บาท โดยอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ครอบคลุมพื้นที่ราวๆ 250,000 ไร่ ของอำเภอตะกั่วทุ่ง อำเภอเกาะยาว และอำเภอเมืองพังงา อุทยานแห่งนี้ถือเป็นอุทยานแห่งชาติประเภทชายฝั่งทะเลแห่งที่ 2 ของประเทศไทย ซึ่งภายในเขตพื้นที่อันกว้างใหญ่ของอุทยาน ก็เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีชื่อเสียงหลายแห่งด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เขาพิงกัน เกาะเล็กๆบริเวณปากอ่าวพังงา โดยหน้าอ่าวด้านทิศเหนือก็จะมีเขาตะปูตั้งอยู่ เขาตะปูหรือเกาะเจมส์บอนด์ซึ่งเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์นั่นเองค่ะ เกาะปันหยี เกาะที่เป็นหมู่บ้านชาวประมง และมีสนามฟุตบอลลอยน้ำที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสนามที่มีวิวสวยที่สุดในโลกสนามหนึ่งเลยทีเดียว เกาะห้อง เกาะขนาดใหญ่ที่โดดเด่นด้วยหน้าผาหินปูน ด้านในก็จะมีลักษณะเป็นห้องๆตามชื่อเลยค่ะ และถ้ำลอด ที่บนเพดานถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงาม และมีเส้นทางป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบ กิจกรรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวก็คือ การพายเรือคายัก หรือเรือแคนู ลัดเลาะไปตามถ้ำและเกาะแก่งต่างๆค่ะ ด้วยธรรมชาติที่สวยงามและหลากหลายของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ทำให้ที่นี่สามารถคว้าอันดับที่ 4 ของอุทยานแห่งชาติ ที่ทำรายได้สูงสุดจากการมาเยือนของนักท่องเที่ยวในปี 2024 โดยมีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมอุทยานสำหรับชาวไทย ซึ่งเป็นเด็กอยู่ที่ 30 บาทต่อคน ผู้ใหญ่อยู่ที่ 60 บาทต่อคน และชาวต่างชาติที่เป็นเด็กอยู่ที่ 150 บาทต่อคน ผู้ใหญ่อยู่ที่ 300 บาทต่อคนค่ะ อุทยานแห่งชาติที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ 5 ของปี 2024 คือ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ทำรายได้ถึง 5,505 บาท อุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 482 ตารางกิโลเมตร หรือ 31,500 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอสันป่าตอง อำเภอจอมทอง และอำเภอแม่แจ่ม ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภายในอาณาบริเวณกว้างใหญ่ของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ ประกอบไปด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อน โดยมีดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทยนั่นเองค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มีสภาพผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ และเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติหลากหลายเส้นทาง อาทิ อ่างกา และกิ่วแม่ปาน ทั้งยังเป็นที่ตั้งของน้ำตกต่างๆ โดยเฉพาะน้ำตกแม่ยะ ที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศอีกด้วยค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จะโดดเด่นในเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์เท่านั้น ทว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง รวมไปถึงพระมหาธาตุนพเมธินีดล นพพลภูมิสิริ ปูชนียสถานสำคัญ2แห่งที่เคียงคู่กันณกิโลเมตรที่ 41.5 บนยอดดอยอินทนนท์ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติที่ทำรายได้สูงเป็นอันดับที่ 5 ประจำปี 2024 อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมสำหรับชาวไทยที่เป็นเด็กอยู่ที่ 30 บาท ผู้ใหญ่อยู่ที่ 60 บาท และชาวต่างชาติที่เป็นเด็กอยู่ที่ 150 บาท และผู้ใหญ่อยู่ที่ 300 บาทค่ะ ธรรมชาติที่งดงามคงไม่อาจดำรงอยู่ได้ตลอดไป หากปราศจากซึ่งการอนุรักษ์ หวงแหน และท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรกับธรรมชาติค่ะ
ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ